จับ
ใครไปยืนตรงนั้นเนี่ย
น่ารักอ่ะ น่ารักไหม น่ารักไหมเนี่ย อ่ะพี่ออนยืนให้เองอ่ะ หนักมากเลย อ่ะไป ให้สักตัวหนึ่งจับตำๆหน่อยเออ ไปให้เขา พี่อ้อนพี่อ้อนให้ตัวนี้บ้างดีเนี่ย มาแล้วพี่อ้อนพี่อ้อนข้างหลัง
พอแล้วเอามือออก
เอามือออกดิ วะ ให้ตัวข้างในบ้าง มานี่พี่อ้อนมานี่ พี่อ้อนแบมือแบมือแบมือเออ มาเร็ว มาหาพี่อ้อนหน่อย มาหาพี่อ้อนหน่อย ไปแล้ว นี่ดูมันเป็นมองแบบเป็นมองใกล้มากเลยอะมึง นี่พี่อ้อนนะพี่อ้อนนี่เอาตัวนี้มา
ไหนเรียกตัวนู้นมาสิ
น้องน้อง ไม่กลัวอะไรเลยวะ ไอเด็กนี้มันเก่งเว้ยเฮ้ยนี่อะ
เด็กที่ไม่เก่ง
เรานั่นแหละ มีการบอกเด็กนี่มันเก่งด้วย อย่าใกล้มากนะอย่าโดน ปล่อยเออ
โอเคเสร็จแล้วถอยออก
จับต่ำๆเออ
โอเค
นี่มาอะไร
มาแคะ ครับ ตัวนั้นมั่งตัวนู้นมั่ง
ระวังมือนะระวังมือ
เขาเรียกอะไร
ครับหวีล่วงแล้ว
ไม่ต้องเก็บ อ่ะพี่อ้อมไปให้ตัวสุดท้ายบ้างหนู หนูตัวสุดท้าย นี่ไงตัวนี้ไงลูก
นี่ไอ้นั่นก็พยายามเนาะ
เออเขี่ยไปให้มันหน่อยดิ โอเคพี่อ้อนให้ตัวนี้มั่งพี่อ้อนนี่ เอามือออก
เอามือออกเออ
อ่ะพี่อ้อนนี่อ่ะพี่อ้อน
นั่นตัวนั้นมาไปตัวนั้น
หนูตัวนี้มา ว้าว
เอามือออกเอามือออก
เก่งมาก
น่ารัก
น่ารักอีกแล้วอุ้ยอุ้ย เตะลงไป โอเคไป